ถ้า AEW ยังทำแบบนี้ สงสัยจะแพ้ WWE ตลอดไป เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องราวของ AEW ครับที่บอกเลยว่าตอนนี้กำลังเละเทะอย่างมากนะครับ คือถ้ายิ่งทำแบบนี้ผมว่าสงสัยมีหวังจะได้แพ้ WWE ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร รายละเอียดความพัง ความทุลักทุเลของค่ายตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับ วันนี้ครับเป็นศึกใหญ่นะฮะ Full Gear นะฮะอาจจะเป็นศึกใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีความน่าผิดหวังในหลายๆจุดนะครับ คือในโชว์ดูเหมือนว่ามันจะกลางๆนะ คือผมก็ยังไม่ได้ดูเต็มๆหรอก จะดูไปที่เนื้อเรื่องหลักมากกว่า ซึ่งเนื้อเรื่องหลักเนี่ยค่อนข้างจะเละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสาธยายความเละให้ฟังกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยก็คือว่าในตอนนี้นะครับ สิ่งที่ AEW พยายามจะเป็น คือการพยายามเป็น WWE เกรด B นะ เป็น WWE 2 นะฮะ มีความคล้ายคลึง มีวิธีการการทำรายการ หรือว่าโครงสร้าง structure บางอย่างที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ โอเคแหละ มันมีแฟนมวยปล้ำ WWE หลายคนนะอาจจะเปลี่ยนช่องมาดู AEW บ้าง แต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ AEW ทำคือการทรยศแฟนของค่ายตัวเอง แฟนมวยปล้ำที่ดู AEW ตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมา เจตนารมณ์บางอย่างสิ่งที่พวกเขาเคยทำนะฮะการทำค่ายมวยปล้ำที่ดี การทำโชว์มวยปล้ำที่ดีที่เคยมีความคิดแบบนั้น ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปนะครับ มันกลายว่าเขาอยากจะทำในแบบที่เป็น WWE ถูกไหมฮะ ซึ่งก็คือการอิงไปทาง sport entertainment ซึ่งเป็น sport entertainment ที่อิงไปฝั่ง entertainment เยอะกว่าฝั่งสปอร์ต เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นละครมากขึ้นอะไรเงี้ย มันแทบจะเป็นการไล่แฟนมวยปล้ำกลุ่มเดิมที่เคยรัก AEW ไปนะครับ คือจริงถ้าคุณได้ติดตามทางช่องทางต่างอะไรเงี้ยก็น่าจะพอเห็นภาพอยู่ ยกเว้นพวกติ่งนะ คือผมพูดตลอดไม่ว่าคุณจะเป็นติ่งอะไร ติ่ง WWE ติ่ง AEW ติ่งที่ว่านี่คือมองอะไรก็ถูกทั้งหมด ฝั่งตัวเองถูกหมดอะประมาณนั้น คือที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าฝั่งไหนแม่งก็มีผิดมีพลาดทั้งนั้นแล้วก็ต้องวิจารณ์กันไปตามเรื่องซึ่งตอนนี้ AEW กำลังหนัก และตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเละเทะผมว่ามันทำให้หลังจากจบโชว์ Full Gear นะมันทำให้แฟนมวยปล้ำที่เป็นแฟน AEW หลายคนอาจจะคิดและว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงต่อฉันจะยังดูค่ายนี้ต่อดีไหม เพราะว่ามันกำลังไปกันใหญ่แล้วในตอนนี้ นะครับอ่ะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องหลักเรานะครับเราไปคุยกันถึงแวะตรงนี้สักหน่อยเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะสงครามคืนวันศุกร์นะครับเผื่อใคร ตกหล่นอะไรไป ก็คือเป็นการชนกันระหว่าง SmackDown นะฝั่ง WWE แล้วก็ Collision แล้วก็ Rampage จากฝั่ง AEW สรุปแล้วเรตติ้งต้องบอกเลยว่าชนะขาด ซึ่งไม่ได้เกินคาด คือที่เกินคาดคือตัวเลขที่แม่งห่างกันราวๆ10 เท่า นะครับ เพราะว่า SmackDown เนี่ยเรตติ้งอยู่ที่ 2.2 ล้าน ย้ำอีกครั้งนะ 2.2 ล้าน ขณะที่ Collision แม่งอยู่ที่ 200,000 โอ้โห นี่คือความห่างชั้นของสองค่ายในตอนนี้นะหมายถึงว่าของโชว์รองนะ เพราะว่าของ Dynamite เนี่ยไอการที่แตะเกือบล้านเนี่ยยังถือเป็นตัวเลขที่โอเค นะถือเป็นตัวเลขที่โอเค ในสำหรับโชว์มวยปล้ำในตอนนี้นะฮะแต่ว่าในแง่ของโชว์รองอย่างเงี้ยโอ้โห Collision นี่คือดึงไม่ขึ้นจริงๆไม่ว่าจะพยายามทำอะไรโดยเฉพาะไปชนกันอีกเนี่ยมันก็วุ่นวายนะครับ โอเคทีเนี้ยเข้าสู่ศึกใหญ่ Full Gear กันดีกว่า นะฮะศึกใหญ่ Full Gear เนี่ยเนื้อเรื่องหลักก็คือเนื้อเรื่อง MJF นะครับว่าง่ายๆนะครับเหมือนที่บอกว่ามันเละเทะเละตุ้มเป๊ะแล้วก็ไม่มีใครได้ประโยชน์นอกจาก MJF เลยมั้ง นะฮะเพราะอย่างในรายการ Zero Hour หรือก็คือแมตช์ก่อนเข้ารายการเนาะจะมีแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีม Ring of Honor ซึ่ง MJF เนี่ยไม่มีคู่แท็กทีมในตอนแรกเพราะว่า Adam cole ในบาดเจ็บ จะต้องป้องกันกับ The Guns นะครับก็เลยไปดึง samoa joe มาโดยที่ก็จะมีการสัญญาให้ชิงแชมป์อะไรเงี้ยว่ากันไป แล้วก็เป็น samoa joe ที่ช่วยทีมเนี่ยชนะไปได้ด้วยการใส่ Coquina Clutch นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือหลังจบแมตช์เนี่ยนะครับ MJF โดน The Gunns ลอบเล่นงานไปที่ขา นะลอบเล่นงานหนักเลยจนกระทั่งทำให้ MJF เนี่ยนะครับจะต้องโดนหามส่งโรงพยาบาล แล้วก็ทิ้งใน pre-show ไว้ที่ฉากที่ว่า MJF แบบว่าเรียกว่าอย่าให้พวกนั้นเอาเข็มขัดฉันไปนะบอกกับ adam cole อะไรอย่างนี้ adam cole ก็น่าหงุดหงิดงุนง่านแบบยังไงดีวะยังไงดีวะตอนช่วงจบ ช่วง Zero Hour หรือช่วงก่อนเข้ารายการ ทำให้มันก็เกิดปัญหาที่ว่าในรายการหลักเนี่ยแมตช์ชิงแชมป์โลกที่จะเป็นคู่เอกของเราในวันนี้แมตช์ระหว่าง MJF ป้องกันแชมป์โลก AEW กับ Jay White นั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะ และไม่นานนะครับในช่วงต้นรายการก็มีการประกาศว่า MJF จะไม่ได้ปล้ำในคู่เอกในค่ำคืนนี้ นะฮะแล้วก็มีการประกาศเรียบร้อยก็เหมือนว่าเจไว้ยังไงจะได้แชมป์เลยไหมสรุปว่าเป็น adam cole ออกมา ฝั่งของ adam cole เนี่ยนะครับก็ บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะปกป้องนะครับแชมป์โลกของ MJF ให้เองไม่ว่าเขาจะต้องปล้ำขาเดียวหรือยังไงก็ตามก็จะต้องช่วยเพื่อนให้ได้ ประมาณนั้น ก็เลยทำให้คู่เอกอยู่ดีๆแม่งก็มั่วประกาศไปเป็น adam cole กับเจไว้ นะครับซึ่งถามว่างงไหมงงสิเพราะ adam cole แม่งยังบาดเจ็บอยู่เลยมันจะปล้ำได้ยังไง นะครับ ก็แม่งก็ประกาศไปแล้วก็พอมาถึงคู่เอกเสร็จปั๊บคู่เอกเป็นไง adam cole ออกมาเจ็บขาโอ้ยนะเดินก็เดินไม่ไหวนะแล้วก็เตรียมที่จะต้องขึ้นปล้ำในแมตช์ชิงแชมป์โลกก็คือจะต้องป้องกันแชมป์แทน MJF นั่นแหละว่าง่ายๆ สรุปว่า MJF เนี่ยนะครับ นะก็ขโมยรถกลับมา ทั้งที่บาดเจ็บขาขโมยรถโรงพยาบาลกลับมาแล้วก็โอ้มาโอเคเดี๋ยวปล้ำเองเดี๋ยวปล้ำเองสรุปว่าก็กลับมาเป็น MJF เจอ Jay White จนได้ในคู่เอกของรายการ แล้วก็เป็น MJF ที่ร่างที่เจ็บขานี่แหละออกไปปล้ำ คือถ้าคิดแบบมวยปล้ำผมบอกว่าถึงตรงนี้แม่งก็จบแล้วครับแม่งจบตั้งแต่คุณเคลียร์ให้ adam cole มาขึ้นปล้ำแล้ว ถูกป่ะ ถ้ามองแบบมวยปล้ำเนี่ยกีฬาเนี่ยถ้าคุณจะแข่งขันกันสู้กันเนี่ยถ้าหมอไม่เคลียร์ให้ปล้ำเนี่ยหรือว่าให้ขึ้นต่อสู้เนี่ยมันก็ทำไม่ได้แล้วมันมึนตั้งแต่ตอนประกาศ adam cole มาเป็นคู่เอกแล้วครับ แล้วไหนจะ MJF อีกใช่ไหม ตามนั้น นะแล้วก็ปล่อยให้ปล้ำกันไป ซึ่งแน่นอนว่าเป็น MJF ที่เจ็บขามาปล้ำคู่เอกขณะที่ Jay White ร่างกายยังแข็งแรงดีเต็ม 100% แน่นอนว่าด้วยความที่ Jay White เป็น heel เป็นฝ่ายธรรมที่แบบค่อนข้างจะฉลาด คือหลังจากวันนี้แม่งไม่ใช่แม่งโง่แล้วแต่ว่าในแมตช์ในก่อนหน้านี้คือแม่งเป็นอาธรรมที่ฉลาดแล้วก็มักจะสร้างจุดอ่อนให้กับคู่แข่งอยู่เสมอแต่พอ MJF เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่แล้วก็คือเจ็บขา เอาก็เล่นงานที่ขาสิใช่ไหมไหนจะมีลูกน้องมาช่วย อีก นะแล้วก็แป๊บแต่แป๊บหนึ่งอ่ะลูกน้องฝั่งเดอะการก็โดนไล่ออกจากเวทีไปนะครับเพราะกรรมการเห็น นะแต่นั่นแหละยังไงก็ตามเนี่ย ฝั่งของ Jay White เนี่ยยังถือว่าคุมเกม MJF ไว้หมดเลยเพราะเขาร่างกายเต็มร้อยอ่ะ MJF เนี่ยเจ็บขาเจ็บแบบต้องไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย นะ MJF ก็ปล้ำไปเจ็บไปอะไรอย่างงี้ คือพูดตามตรงอันนี้แวะมาวิเคราะห์นิดนึงว่า คือสภาพเนี้ยยิ่งแมตช์เนี้ยยิ่งปล้ำนานยิ่งแย่ต่อ Jay White เพราะ Jay White นี่คือเต็ม 100% นี่โกงก็แล้วคู่แข่งบาดเจ็บก็แล้วยังเอาชนะยังจบไม่ลง แล้วก็มีช็อตต่อมาอันนี้ก็เป็นเรียกว่าโต๊ะมันทรยศ นะโต๊ะผู้บรรยายเสือกพังก่อนMJF ก็กระโดดยิงก็จะทำว่ากระโดดจากบน top rope เนาะบนเชือกลงมาทิ้งศอก อัดกับเจไว้ บนโต๊ะผู้บรรยายแต่โต๊ะผู้บรรยายแม่งพังก่อนเลยอัดกับพื้นไป ซึ่งพอโดนท่านี้ปั๊บอยู่ดีๆเจไว้แม่งก็อ่อนปวกเปียกซะงั้นจากเดิมที่แข็งแรงใช่ไหม โดนท่านี้ปั๊บแม่งสู้สูสีกับ MJF เลย อยู่ดีๆก็ไปสูสีกันซะอย่างนั้นแหละ แต่แน่นอนนะ MJF พอมันยังโดนอัดขาอยู่อะไรเงี้ยนะมันก็ยังบาดเจ็บเพิ่มเติมที่ขาเนาะแล้วก็มีคุณหมอแซมสันมาดูนะครับแล้วก็แน่นอนก็เป็น angle อีกก็เป็นฉากว่าแบบเอ้ย สู้แบบนักสู้อ่ะชูนิ้วให้กรรมการอะไรอย่างงี้ไอ้ชูนิ้วให้หมออะไรแบบจะปล้ำต่อจะป้องกันแชมป์ blah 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 แล้วก็มาถึงช็อตที่ใส่ figure four leg lock อันนี้ก็เป็น angle อีกใช่ไหมที่ว่า Adam Cole จะโยนผ้าไม่โยนผ้าคิดอยู่ว่าเพื่อนเจ็บว่าจะโยนผ้าดีไหมอะไรอย่างนี้ สรุปก็ไม่ได้โยนผ้า MJF เนี่ยแก้มาได้ แต่ว่า ต่อมาเนี่ย Adam Cole ก็เริ่มที่จะคิดพยายามช่วย MJF โดยการที่หยิบแชมป์Ring of Honor Tag Team ขึ้นมาเนาะจะเอา มาตีแหละ แต่ว่า Jay White เนี่ยเอาเข็มขัดมาได้ทันนะครับ แล้วก็เอาไปตีใส่ทางฝั่งของ MJF เอาไปตีใส่ตีอัดเลย นะครับแต่ว่ากฎก็ยัง MJF เนี่ยยังทนได้ นะสุดท้ายนะครับเหมือนที่เขียนไว้บนหน้าเฟซแหละว่า มันก็เป็นแมตช์แบบโรมันเรนเพราะว่าคุณเห็นความแบบว่าวุ่นวายไอ้คนนั้นมายุ่งคนนี้มาสอดแล้วก็มี angle เพิ่มและแน่นอนหรือไม่ได้ ref bump กรรมการต้องร่วงนะฮะเป็น MJF ถีบเจไว้เอาไปอัดกรรมการกรรมการล้ม นะ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ ก็จะมีแหวนเข้ามาเกี่ยว Adam Cole เอาแหวนมาวางไว้ และเสือกเป็น MJF เอาแหวนไปได้ก่อนเป็น Jay White เอาแหวนไปได้ก่อนแต่ MJF ก็มาล้วง Jay White ได้ นะครับ แล้วก็เป็น MJF ที่ได้แหวนไปทีนี้ก็ไอเดอะกันกลับมาโดนต่อยร่วง2คนแล้วก็ Jay White จะชิงจังหวะใส่ Blade Runner ถ้าไม่ตายสุดท้ายเจอพลิกกลับมาแล้วก็ชกด้วยแหวนจนได้ นะครับสุดท้ายก็เป็น MJF ที่สามารถที่จะจับกด Jay White นับ3รักษาแชมป์โลก AEW เอาไว้ได้ แล้วก็มุ่งหน้าสู่การถือแชมป์1ปีนะเพราะเขาอันนี้คือเรื่องเขาด้วยนะประมาณนั้น นะครับ ซึ่งก็จบแมตช์ไปอันนี้เอาถ้าพูดถึงแมตช์ก่อนก็คือว่าแมตช์นี้ Jay White อ่อนมาก ย้ำอีกครั้งว่าก่อนแมตช์คือ Jay White 100% MJF เจ็บขาหนักมากจนต้องส่งโรงพยาบาลแต่สู้กันอยู่ทำไปทำมาจากคน 100% แม่งสูสีแล้วแม่งแพ้ด้วย อันนี้ผมว่าค่อนข้างจะหนัก แม่งอย่างกับฝัง Jay White อะพูดตรงๆค่อนข้างแย่คือถ้าใครได้ฟังของพี่โอ๊ตอะทีวีมวยปล้ำมาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกัน นะครับว่า โอ้โหแม่งหนักจริง สภาพ Jay White ตอนนี้แม่งหนักจริง นะครับแม่งกลายเป็นคล้ายๆแบบฟินแบลเลอร์อะ อ่อนจัดสู้ MJF เจ็บขายังสู้ไม่ได้เลย นะครับแล้วก็เนี่ยแมตช์เนี้ยที่มันแย่ก็คือว่าแม่งมีแต่ angle เต็มไปหมด มันก็เป็นแมตช์คล้ายๆแบบโรมันเลนอ่ะเหมือนที่ผมพูดไว้ นะสภาพ นะครับ เละไปหมด ไปทำตามเขาบ้างไปอะไรบ้างสูญเสียความเป็นตัวเอง ผมพูดตรงว่าแมตช์ระหว่าง MJF กับ Jay White เนี่ยถ้ามันให้ปล้ำกันดีๆเนี่ย มันดีกว่านี้พันเท่าครับ จริงๆ ให้ปล้ำมันปกติอะ เพราะสองคนนี้เป็นนักมวยปล้ำที่ดีเคยเป็น dream match ของหลายคนให้อยากมาเจอกันและถ้าจำกันได้ในวันที่ promo คุยกัน face to face ครั้งแรกแม่งฮอตมาก แต่กลายว่าอยู่ดีๆเนื้อเรื่องแม่งก็วนอ้าวเสร็จปั๊บพอปล้ำจริงปั๊บแม่งมาเป็นเนื้อเรื่องเป็นแมตช์แบบนี้อีก มีแต่เสียกับเสียครับ ไม่พอในแมตช์แม่งมีแต่ angle แต่จบแมตช์ก็ไม่มีอะไรจบกันไปดื้อๆนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเมื่อ Adam Cole เนี่ยยังไม่สามารถที่จะกลับมามีส่วนกับเนื้อเรื่องได้ ก็ไม่น่าจะเอากลับมาหรือควรจะเดินเนื้อเรื่องอื่นต่อหรือควรจะดึงเรื่องอื่นขึ้นมาเด่นขึ้นมานะครับเพราะเราก็คุยกันเรื่องของ The Devil ใช่ไหม หน้ากากปีศาจเนี่ย สรุปว่าก็ยังไม่ได้มีการเฉลย ซึ่งมันคาดการณ์ว่าเป็น Adam Cole แหละแต่เมื่อ Adam Cole บาดเจ็บ มันเดินเรื่องไม่ได้ปั้มไม่ได้ก็ไปเน้นเรื่องอื่นแทนดีไหม แต่ก็ยังดันทุรังนะครับ และเรื่องประเด็นที่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสงสัยคงจะแพ้ WWE ตลอดไปเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็วนอย่างเงี้ยแล้วก็กักตรงนู้นกักตรงนี้กักไปหมด ไหนจะมีเรื่องไอ้ทัวร์นาเมนต์ Continental Classic ผมไปอ่านมาโอ้โหแม่งเลอะเทอะซะยิ่งกว่าเลอะเทอะเดี๋ยวค่อยบ่นอีกทีนึงแล้วกัน แต่เป็นว่าแม่งเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ หงุดหงิดอะในการดู AEW ตอนนี้ นะครับ คือผมพูดตลอดนะว่ามันคงดีกว่าแหละสมมุติว่ามันมีสองค่ายหลักเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะฮะที่แม่งสนุก ทั้งคู่ นะครับ แต่สุดท้ายอยู่ดี AEW ก็ไปเลอะเทอะยังดีว่า WWE ดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเริ่มแล้ว เพราะเขากำลังจะสตาร์ทนะครับ Road to WrestleMania Road to WrestleMania ของ Triple H เริ่มตั้งแต่ Survivor Series ถูกไหมฮะ เนื้อเรื่องมันน่าจะเริ่มปูช่วงนี้ และน่าจะเริ่มเห็นภาพ เห็นเค้าลาง ค่อนข้างจะ long term นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะ แต่ถ้าสมมุติว่า AEW นั้นยังไม่แก้ไข ยังไม่หันหลังกลับ ยังพยายามจะเป็นอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าเรตติ้งก็ไม่ขึ้น คนดูที่เคยเป็นคนดูที่เคยรักค่ายของคุณนักหนาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนช่องหนีนะครับ นะ ก็ดูแล้วหงุดหงิดเนี่ย ผมพูดตรงๆใครดูแล้วนะ รู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะ และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory คลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ